สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนเส้นทางชีวิตม้า อรนภา ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ 66 ปีก่อนถูกสั่งปลดฟ้าผ่า 2 รายการจากกรณีที่โพสต์ข้อความไม่ค่อยสุภาพนักลงโซเชียลสำหรับม้า อรนภาโดนกระแสชาวโซเชียลต่อต้านอย่างหนักหลังจากที่ไปคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยข้อความที่รุนแรงจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลังจากนั้นต่อมาหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ว่าม้า อรนภาไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรอีกแล้วเช่นเดียวกับรายการ 3 แซ่บซึ่งม้า อรนภาตอบคอมเมนต์แฟนคลับเองว่าจะไม่ได้เป็นพิธีกรอีกเช่นกันทั้งนี้สำหรับเส้นทางชีวิตกว่า 66 ปีของม้า อรนภาที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายโดยม้านั้นมีชื่อเดิมว่าพรชัยกฤษฎีชื่อเล่นชื่อว่าแปะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้ชื่ออรนภากฤษฎีชื่อเล่นว่าม้าโดยม้าเกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2497 เป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามจบการศึกษาม.ปลายจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งผลการเรียนของม้านั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวตั้งใจเรียนมาโดยตลอดสำหรับทางด้านของการทำงานนั้นมาเข้าวงการจากการเป็นนางแบบใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอยู่นานพอสมควรกว่าจะโด่งดังซึ่งในยุคนั้นชื่อของม้าเรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการนางแบบวงการถ่ายแบบเลยก็ว่าได้ผ่านการเดินแบบมาแล้วมากมายแบรนด์เสื้อผ้าของใช้ดังๆนี้ม้าก็ได้ไปเดินแบบมาหมดแล้วนอกจากนี้ม้ายังเคยเป็นทั้งนักแสดงพิธีกรช่างแต่งหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านความสวยความงามมักจะถูกเชิญให้ไปเป็นแขกรับเชิญตามรายการต่างๆเพื่อให้ช่วยคอมเมนต์อยู่เรื่อยซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าคุณม้านั้นคอมเมนต์ได้แซ่บมากๆแม้ว่าปัจจุบันจะอายุ 66 ปีแล้วก็ตามก็ยังคงมีงานติดต่อมาเรื่อยๆโดยภาพจำของม้านั้นหลายคนอาจจะมองว่าเป็นดาราพิธีกรที่ฝีปากกล้ากล้าแสดงออกไม่สนโลกแต่ความจริงแล้วม้านั้นเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆเพราะม้าได้รับหน้าที่เป็นแม่อุปถัมภ์ของสมาคม YWCA มานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ